สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่ 6 ตุลาคม 2567 นะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับสีแดงสีแดงนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลานะครับออกเวลา 5 โมงเย็นนะ5 โมงเย็นของทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ฮานอยพิเศษเด่นวันนี้นะครับวันที่ 6 นะ0กับ1นะครับกับ2นะครับเนี่ย2อยู่ตรงนี้นะ0 1 2นะครับ0อะไรคราวนี้03 04 05 06 07นะครับ03 04 05 06 07นะครับ1 3 1 4 1 5 1 6 1 7นะครับตามนี้นะครับ ครับเอาลงมาหน่อยหนึ่งเราเน้นที่1นะตามนี้นะครับ1นะครับอันนี้ก็ขอเน้นที่ท้ายๆแล้วกันนะครับตามนี้นะครับ0 1 5นะครับ จดเอาเลยคราวนี้เรียบร้อยว่า1331เด่นนะ1441 1551 1661 1771ระวังเบิ้ลนะมันชอบมาเบิ้ล001122เนี่ย2อยู่ตรงนี้นะครับตัวรองนะใครจะเอา2ไปรูดไปวิ่งก็ได้เลยครับตามนี้นะเป็นหลักเลยนะครับ มาดูใกล้ๆหน่อย เราเน้นที่1นะ1รูดวิ่งนะครับใครชอบ0กับ2ก็จัดไปนะครับ0กับ2นะครับเราเน้นที่1ก่อน13 31 14 41 15 51 16 61 17 71อันนี้ก็เด่นเหมือนกัน05 06 07ไปกลับด้วยนะครับ รูดวิ่งเอา1เป็นหลักนะ1เป็นหลักนะครับตามนี้นะครับฮานอย พิเศษนะครับเรียบร้อยแล้ว ออกเวลา5 โมงเย็นนะครับฮานอยพิเศษนะ ฮานอยพิเศษออก5 โมงเย็นนะครับตามนี้เลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขเฮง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 นะครับครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้มาลงให้สักหน่อยนะมาสักคลิปด้วยซ้ำไปเพราะคอมพิวเตอร์เสียนะก็ขอแจ้งข่าวให้ทราบด้วยก็แล้วกันในกรณีที่อาจารย์หายไป กระทันหันนะแบบไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะก็คือ 1 อินเทอร์เน็ตล่ม 2 ไฟฟ้าดับ 3 อุปกรณ์ในการทำงานเสียนะครับเปิดไม่ขึ้นอย่างเงี้ยคอมพิวเตอร์เปิดไม่ขึ้นอย่างเงี้ยจอดำก็ทำงานไม่ได้ประมาณนี้แหละ ก็ ก็พยายามคิดบวกนะไม่โมโหไม่ฉุนหินนะแต่มันก็โมโหนิดๆหน่อยๆประมาณนี้แต่ก็ไม่ทำให้ตัวเองเสียอารมณ์เพราะว่ารู้อยู่ว่าการอารมณ์เสียแต่ละครั้งเนี่ยมันสร้างผลร้ายให้กับร่างกายเรานะครับเพราะฉะนั้นอย่าโมโหอย่าหงุดหงิดอย่าอันนั้นนะครับประมาณนี้นะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับมีความสุขนะวันนี้ก็มีตามนี้ครับสวัสดีครับ